สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกเทื่อกับช่องหาอยู่หากินวัยรุ่นอีสานยุค90วันนี้มาพ้อกันตอนดึกเติบครับ ดึกเติบว่าภาษาไทยก็มันดึกพอสมควรนะครับ วันนี้พ่อพามาเบิ่งรู้จักกับอุปกรณ์ทีวีอย่างหนึ่งของ การหาอยู่หากินของเด็กน้อย วัยรุ่นสมัย ยุค90ครับ ก็คือ เว้าถึงอุปกรณ์การ เด็กน้อยตะกี้ก็มีเด็กน้อยผู้ชายก็ต้องแบบปักเบ็ดนะครับปักเบ็ด ก้อนแห ขันยกสะดุ้งไม่ต้องพูดถึงครับยกสะดุ้งของเด็กน้อยของผู้หญิงครับ ถ้าผู้ใดเป็นยกสะดุ้งถือว่าเขาจะว่าเป็นเด็กน้อยกระเทย หากินแนวผู้หญิง เขาเรื่องครับ นอกจากอุปกรณ์หาอยู่หากินของเด็กน้อยสมัยตะกี้ผู้ชายอุปกรณ์ทีวีป้องกันความปลอดภัยแล้วนอกจากจะมี มีด มีไฟ มี กับอีอบรองเท้าบูทนะครับ สิ่งนี้ขาดไม่ได้ครับหน้าฝนนี่ก็คือเสื้อกันฝนครับ ก็ชื่อว่าได้ หลายคนอาจจะรู้จักครับวันนี้คือ พามาเฮ็ดวิธีเฮ็ดเสื้อกันฝนง่ายๆครับของเด็กน้อยสมัยตะกี้ครับ ใส่เสื้อกันฝนคือซุมื้อนี้บ่มีหรอกครับอย่าคิดว่าสิพ้อครับ เสื้อกันฝนที่เฮ็ดง่ายๆของเด็กน้อยสมัยตะกี้ครับ นี่ครับ ถุงยางครับ ถุงยางถุงพลาสติกครับ ถุงยางที่ผมหมายถึงถุงพลาสติกครับถุงพลาสติกที่เป็นถุงใส่ในของเวลาเขาซื้อ ปุ๋ยซื้ออาหารสัตว์ซื้อมาจะมีถุงปุ๋ยแล้วก็มีถุงใส่ในเป็นถุงพลาสติกครับใส่พลาสติกข้างใน ก็เอามาเฮ็ดเป็นเสื้อกันฝนครับ อันนี้ครับ พี่โป้ครับอย่าออกกล้องนำ ก็สีปุกกี้อยู่พุ่น ปุกกี้ ปุกกี้ เอาสีมาสีมา มา สีมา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 เร็วมาเร็วมาเร็วมามา มาแม่มาแม่ เอาหมดนี่ เขาเรื่องครับนี่ครับ วิธีการใส่ฝนยังไงก็คือนี่ครับ ถุงพลาสติกถุงใส่ในของปุ๋ยครับนี่เขาก็กรรไกรครับ ตัด ฝั่งนี้ครับนี่ผมตัดเรียบร้อยแล้วครับตัดฝั่งนี้ ซ้ายมือนี่ว่า แล้วก็ขวามือตัดด้วยกันครับนี่สลับแขนสอง แขนข้างซ้ายแขนข้างขวา แล้วก็นี่ครับ นี่ตัดข้างเทิง ข้างบนนะครับแล้วสลับซุบใส่หัว สวมใส่หัวนะครับครับสลับข้อเขา ครับนี่เป็นเสื้อกันฝนชนิดยังไงของเด็กน้อยสมัยตะกี้ครับ เฮ็ดยังไง ก็ขนาดถุงยางกระสอบปุ๋ยแท้ๆก็ยังไปหาผู้เฒ่าต้องไปเรียนหาขอคนครับบ้านไผมีกระสอบปุ๋ยเลย ไปโรงเรียนก็ได้นี่ครับบ่เปียกครับนี่ใส่ชุดนี่สวมใส่หัวไปเลยก่อนไปโรงเรียนชุดนักเรียนสิได้บ่เปียก ที่เสื้อกันฝนอีกชนิดหนึ่ง ง่ายๆ ของเด็กน้อยตะกี้ ก็ฝากไว้นะครับ กับช่องหาอยู่หากิน วัยรุ่นอีสานยุค90ฝากกดถ่ายทอดสดฝากกดเก้าอี้ ฝากกด สั่นหมากกะแลง ฝากกดซับสไครบ์ ให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ